สบายดีทุกคน มื้อนี้น้องออนสิมาทำคลิปสัมภาษณ์สองสาวฝั่งลาวมาเฮ็ดงานอยู่ไทยเด้อจ้ะ ว่าเพิ่นหันมาเฮ็ดงานได้จักปี เพิ่นเฮ็ดงานอีหยัง อยู่จังไดกินจังไดเนาะจ้ะ แต่ตอนนี้น้องออนก็อยู่หน้าบ้านเด้อจ้ะ คนงานเพิ่นก็หลายหลายเนาะ เป็นตาม่วนคัก ตอนนี้น้องออนก็เห็นจักรเนาะเอ่ออ่านเบิ่งคร่าวๆเนาะ น้องออนก็เห็นจักรเนาะ น้องออนก็พอสิฮู้แล้วว่าเพิ่นเฮ็ดงานอีหยังเนาะ เพิ่นน่าสิเฮ็ดงานเย็บผ้าเนาะจ้ะ แต่ว่าออกก็สิมาสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่งน้องออนก็มีหลายๆอย่างที่อยากสิถามเพิ่นเนาะ ก็ไปไปฟังนำกันเลยนะ ไปฟังจากปากเพิ่นนำกันเลยเนาะ ไปเบิ่งกันเลยจ้า ไทยเขาเอิ้นว่าบอใบไม้อ้าวภาษาลาวเขาเอิ้นว่าอิหยัง
บ่แบ้จ้า
บอแบ้
แม่นละจ้า
แบ้มันฮ้องจั่งใด ตอนนี้เราก็มาอยู่กับไอ้กีเด้อจ้า นี่จ้ะสบายดีจ้ะไอ้กี
สบายดีจ้า
อ่าวันนี้น้องออนสิมีคำถามมาถามไอ้กีเด้อจ้า
ถามได้นะจ้า
โอเคจ้าเอ่อไอ้กีนี่มาเฮ็ดงานอยู่พีได้จักปีแล้วคะ
สิบปีแล้วจ้า
สิบปีแล้วเนาะ โอ้โดนคือกันเนาะอ๋อแล้วกว่ากว่าไอ้กีสิเย็บเป็นนี่ไอ้กีฝึกบ่ฝึกโดนอยู่บ่
สองสามเดือนจ้ะ
สองสามเดือน โอ้ มาเฮ็ดงานอยู่พีอะไอ้กีคิดฮอดบ้านอยู่บ่
คิดฮอดจ้ะ
ฮอดบ่
จ้าคิดฮอด
สงกรานต์ปีนี้สิเมือยามบ้านบ่
บ่ได้เมือดอก
อ๋อบ่เมือบ่
บ่บ่เมือดอก
นี่เย็บผ้านี่ไอ้กี้เย็บผ้านี่ไอ้กี้เย็บจักถึงจักโมง
ฮอดห้าทุ่ม
โอ้ฮอดห้าทุ่มพู้นเด้อืมตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่คะนี่
หยิบผ้ากระเป๋าหลังอยู่จ้า
ผ้ากระเป๋าหลัง โอ้ แล้วเงินเดือนออกเป็นเดือนหรือออกเป็นวีค
ออกเป็นวีคจ้า
วีคเนาะพอใช้อยู่บ่
พอใช้อยู่จ้า
อืม แล้วนี่ไอ้ส่งหั้นเฮ็ดเป็นโตเลยบ่
เฮ็ดเป็นโตจ้า
อยากสิถามเรื่องอย่างหนึ่งน้องออนอยากสิรู้ว่า พยัญชนะไทยกับพยัญชนะลาวนี่มันคือกันอยู่บ่อะน้องออนสิสิถามเบิ่งเด้อก็ตัวบอนี่ ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าบอใบไม้อ้าวภาษาลาวเขาเอิ้นว่าอิหยัง
บ่แบ้จ้า
บอแบ้
แม่นละจ้า
แบ้มันฮ้องจั่งใด <laughs> มันเป็นตาย้าน เฮ้ยแบ้ร้องเฮ้ว่าซั้นอะละแล้วตัวมอหั้นตัวมอมันมันเอิ้นจั่งใดอะ ภาษาไทยเอิ้นมอม้าอ้าวภาษาลาวเอิ้นหยัง
แมว
มอแมว มอแมวแม่นบ่
แม่นละจ้า
โอ้ต่างกันเนาะอะ เอาตัวหอ หอหีบ ภาษาไทยเอิ้นหอหีบ ภาษาลาวเอิ้นอิหยัง
หอห่านจ้า
หอห่าน
อืม
ห่านมันฮ้องอยู่บ่
ห่านฮ้องพาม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 
<laughs> ก็สิสัมภาษณ์คนต่อไปนี่เอกี้ก็จบส่ำนี้เด้อจ้านี่จ้า
จ้า
ขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบายจ้า
จ้า สบายดี
สวัสดีจ้า นี่เฮาก็อยู่กับไอ้น้อยเด้อจ้า สบายดีจ้าไอ้น้อย
สบายดีจ้า
อ่าน้องอ่อนก็สิมีคำถามมาถามไอ้น้อยเนาะ
จ้า
อ่ะไอ้น้อยมาเฮ็ดงานได้จักปีละจ้า
มาเฮ็ดงานอยู่นี่ได้เจ็ดแปดปีแล้วจ้า
เจ็ดแปดปีเนาะ
จ้า
แล้วกว่าสิเย็บโซ่งเป็นนี่ไอ้น้อยฝึกด้นบ่
โดนเติบจ้า ประมาณเดือนพู้นแหละจ้า
อ๋อแล้วมาเฮ็ดงานอยู่พี้นี่คนคิดฮอดบ้านบ่
คิดฮอดจ้า คิดฮอด ตอนนี้ก็เมือบ่ได้สถานการณ์ย่ำแย่มากเลย
อ๋อมากเลยเนาะ
การเดินทางลำบากจ้า
อ๋อการเดินทางลำบากเนาะช่วงนี้โควิดก็
โควิดระบาดจ้า
ระวังตัวกันแหน่เนาะอ๋อ
เลยเมือบ่ได้
อืมแล้วเฮ็ดงานนี่เงินเดือนนี่ออกเป็นเดือนหรือออกเป็นวีก
ออกเป็นวีคจ้า
เป็นวีกแล้วพอกินพอใช้บ่
จ้า
อืมแล้วตอนนี้เอื้อยน้อยเฮ็ดหยังอยู่คะ
ตอนนี้ตัดอะไรงานจ้า
ตัดอะไหล่งาน
จ้า
อ้าว
ว่าได้ยังหัว
หัวอีกแล้ว
ตัวใดหัวตัดถิ่ม
สงกรานต์ปีนี้เอื้อยน้อยสิเมือบ้านอยู่บ่
บ่ได้เมือดอกจ้า
อืม
สถานการณ์โควิดระบาดเลยเมือบ่ได้ ได้แต่นั่งคิดฮอดบ้าน
โอ้
ได้แต่โทรทางโทรศัพท์นี่ล่ะจ้า
อืมเป็นตาลุโตนแล้วม่วนบ่เฮ็ดงานอยู่พี้ม่วนบ่
ม่วนจ้า
กินดีอยู่ดีบ่
จ้า
สิมาถามพยัญชนะไทยเอ้ยพยัญชนะลาวเออเมื่อกี้ถามเมื่อกี้มาขำกันเกือบสิตายมาถามไอ้น้อยว่าสิคือกับไอ้กี้บ่อะตัวแรกเด้อตัวบอตัวบอภาษาไทยเอิ้นบอใบไม้ภาษาลาวเอิ้นอิหยัง
บ่แบ้
บอแบ้โอ้คือกันเนาะแล้วแบ้มันฮ้องจั่งใด
เฮ้ ไม่ชอบ
นั่นคือกันโลดอ่ะตัวต่อไปเด้อ
จ้า
มอม้าภาษาไทยเอิ้นมอม้าอ่ะภาษาลาวเอิ้นหยัง
มา
เอิ้นม้าบ่
จ้า
โอ้บ่คือกับไอ้กี้ดอกไอ้กี้มอแมว อ่ะ
หม้อแมว
โอ้มอแม่บ่บ่แม่น
หม้อมาหม้อแมวบ่มีหม้อมาหม้อมาบอกไปมามามาหม้อมาลงจอย
อ่ะเอาตัวต่อไปเด้อจ้ะ
จ้า
หอหีบ
หอหาน
หอห่านห่านมันฮ้องจั่งใด
บ่จักเสียงหานห้อง
บ่คือไอ้กี้นะห่านฮ้องฮ่ำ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 
แม่มันห้อง อาหารห้อง
อ่ะต่อไปเฮ้ยอันนี้ลืมถามเมื่อกี้อะถามไอ้หน่อยแทนว่อแหวน
วอวี่
ว่อวี่เป็นหยังคือว่อพัดลมเป็นหยังคือบ่บ่ว่อพัดลมมันสิได้เย็นๆนะ
บอวี่บอวี่อ่ะ
อ๋อว่อวี่บ่บ่แม่นว่อพัดลมแม่นบ่
จ้า บอจ้า
โอ้ไปบ่ถูกเลยเด้ตอนนี้นั่นล่ะ
จ้า
ขอบคุณจ้าเด้อ
จ้า
ขอบคุณจ้า ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วเด้อพี่น้องก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดใบขี้หูดใบมะกรูดใบมะนาวใบบักสะบอกสะเบอก็ว่าไปเด้อพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องออนเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อจ้า แล้วก็ฝากติดตามช่อง K M Channel เด้อจ้า ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย